ข้าวผัดหมูครับอันนี้ก็ปรุงแล้วเรียบร้อยครับ
ที่บ้านน้องหน่อยมาน่ะ มีไหม
ข้าวหมูดม
โอ้ความดุ
ตั้งไฟนะครับ
บอก
ต้อนรับจาก เอฟ ซีจากกรุงเทพนะครับเมื่อนี้
โอ้ เด็กเด็กเมืองนอกพายจะกระเป๋าเนาะเงินไหล
นี่ก็ยังกิน ผักเนาะ คือคือปูเปรี้ยวเนี่ยคือยังกว่า ใช่บอกเลย
เปรี้ยว
เปรี้ยว
ใส่เลย
ใส่ทุกอย่างลงในโคกตำเลยบ่ได้พัดจ้างไปพัด
ผัดที่เดียวไว้บาดนี้มันก็ไปเขาก็ผัดอยู่แล้วไหม
พัดใส่พริกหยวก
เออ
เพราะว่าใส่มะเขือหน่อยๆนึงเจ้ายังบ่มักกับมะเขือบ่แซ่บ
บ่แซ่บ
อืม
ใส่หลายบ่ได้จืด
แม่นอยู่น่ะ
อะไร
ใส่หมูหลายบ่ได้
เกีย ใส่ใส่พริกหยวก
เมื่อวานกินของแล้วมั้ง
กินทางไหนกินมาเดี๋ยวนี้
โอ้กินกินอีกกินเอาตัวมันบ่ได้เฮ็ดเดียวนี่เนาะตั้งแต่ก็มากิน
อ่า
บ่เหลียวเบิ่งอยู่บ่ทันเห็นมาไปผัดใส่หยังกันอีกก็เลยงงว่าเฮ็ด
เรียกว่า
นี่เด้ <laughs> พัดใส่พริกหยวก
หยังกัน
กับพริกหยวกเรียกว่าผัดผักเนาะ
ผัดผัก
เฮ็ดอาหารอาหารอาหารนี่ก่อน
จังซี่ก็มีที่ผัดใส่บักพริกกับบักพริกเนื้ออีหยังบ่ได้ใส่ติ
โอ้
บ่บ่
อืมเรียกว่าผัดแบบ
ผัดกินเลยสิ
กินเจไหม
อืม
โอ้
คนบ่จักเนาะ
กูหมอนบ่เคยกินเจได้กินเรื่อง
ไปนั่งเบิ่งหนังเรื่องอัน
จะจะกินแต่สัตว์
นางอีกแล้ว
อันอีหยังก่อน
ขาสัตว์ตัดชีวิตอะไร ผัดเจมันนี่
หนังจีนมาหยังก่อน
งงไปหง
ไอ้ไทยหยิกไทยหยิก
ซอยผัดครับผม ซอยตอนไหนมาเลย
หอด โอ้ยมันหอดเนาะ จำเลย
เนี่ย
หางมันตัว
บอก
ออกมาเลย
สิมึงนางครับ อืม มากัน
ตัวใหญ่ด้วย
น้ำมันออกใช่ไหม อืมหอดไหลวนอยู่
อืม
ก็มีนะ ที่
บ่บ่ <laughs> เนื้อข้าเขียว
ว่าหนุ่มก็
อืม นี่ซอยผัดครับผม นี่ นี่ครับ ผัดนะครับ ฝีมือตลาดมันนี่
น้ำตาลไม่หมด
มี
มีหรอมาไหม
นี่น้ำตาลไหมเนี่ย น้ำตาล
น้ำตาล
เออน้ำตาล
ตามกินเลย
เอายัง
อ่ะไม่หยอดตรงนี้
ไฟบ่แห้งนี่
ไฟหมูแห้งแล้วมันคือไฟแก๊สหน่อย
มันสุกไว้บ่หวยน่ะ
ตัวไว้อยู่
ฟ้านเปิดแสดงว่าสุกเล่นบ่
แมน ฟ้าเปิดออกเลย
มันบ่อนหยาบอ่ะ
บ่ ซุปคักๆนี่มันจอยเนี่ย
มันบ่แซ่บ
มันจอย
ว่าคือหอมแท้นะแซ่บ
แบบไฟอ่อนหมด
เนี่ยเลย
หอมแห้งๆบ่ฟื้นสิบ่
อืม
หาเพื่อนใส่รถ
เอาแบบบึ้บเพื่อเดียว
รวมครอบครัวนี่มันอยากให้แป้งไง โอ้แม่ง
ไม่คิ้ว
อ่อนได้วะ
เริ่มควันกันแล้วครับวันนี้
มันเป็นควันอาหารเป็นควัน
อืม
น้ำตาลไม่แน่หนิง
อีเปียวแล้วอีเปียวแล้ว อีเปียวแล้ว นี่ครับ
กินแห้ง
เมนูมื้อนี้ต้อนรับ เอฟ ซี จากกรุงเทพนะครับ ดูหน้าตาครับ
น้ำหยอด ลุกไป
ตะวันโสดครับตะวันโสด เป็นยังไงนี่ เป็นยังไง
เป็นอย่างแล้ว นั้นกดคน
ดีที่แก่แต่ล่าง
ใส่กระชายลงไปแล้วครับนี่
ใส่ไปไหนวะ
มา งานว่าใส่ไปไหนวะ
โอ้หาแต่แนวบอก
เบียร์
เกลือครับเกลือเว้นเกียร์
มันหอย
อ่า มันหอยลงไปครับติดไปครับ
ซอส
เอายังไม่โอ้ยังทันได้ตั้งท่ามาไทยร้อยไทยกันแล้ว อ่า
ซีอิ๊วขาว
ซีอิ๊วขาวครับ
หอม น้ำปลา น้ำปลา
น้ำปลาครับ
นั่นคนนะ
อ่า
อ้าว ลุกซะงั้น
ฮะ เออก็นั่งไอ้มันไทยไหม
เฮ็ดเฮ็ดบ่จวน
ใส่มาด้วยใส่มาด้วย
กินเบียร์เป็นต้นมันธรรมดา
อ่า นี่ครับใส่เนื้อไปแล้วครับ
อันนี้ เอฟ ซี เอาเต็มเต็มหนึ่งสองสาม
พริกหยวกไว้ พริกหยวก เจียใส่ตอนตอนเช้าเนาะ
อืม
ตอนนางจบ
เก็บไป
อ่า
อ่า พริกหยวกใส่ เจียความกันก็มันไว้กูเนาะ ก็ไว้อันนี้ก่อน
เออ
แต่ว่ากินแต่แสบอยู่แต่ว่ารสชาตินี่แสบบ่แสบ
นี่ครับ
นี่ละเขา
ใบกะเพราครับ ใส่ลงไป
คนแม่คนแม่
ก็เนี่ย
โอ้ว่าจะยิ้มกระทะปูสุกแล้วมันหลายพูดเลย
อันนี้มันเป็นเมียกุกเลยยา
อ่า
ปกติบ่เห็นที่เด็กปกติที่ทางโน้นนี่เขากล้องซื้อ
เนี่ยคนคนข้างบ้านเลย
อ่า
ได้
เด็กเด็กข้างบ้านเลย บ่เป็นเมียคุกเลย
เนี่ยยังไม่เบาอยู่
ขาไม่อยากออกขาไม่อยากเปิดตัวเลยขาไม่อยากเปิดตัวเลยนี่
หมดเพชรว่าเนาะ หมดเพชรว่า
ปกติผัดนี่แต่ผัวยังบ่กิน
นั่นเห็นว่าขนาดผัวยังบ่กินเด้
ไม่ว่าหยัง
ไม่ต้องใส่หรอกมั้งอันมะเขือ
อ งานนี่
แล้วงานนี้ยาน
น่ะ
ใส่รถ
ได้จ้างกินที่ว่าติ
ใช่ป่ะ
อือหือ
ใส่รถใส่ไหน
อืม
งานนี่ผัวก็ยังบ่อยากเด้อ
โอ้ใส่เอาทั้งข้างกับโอ้เอาหน้าเต็มเลย
ที่มึงเนี่ยที่ที่เนี่ยเอาซ่อนหน่อยมาซิมเลยนะ
เลย
ไปสอนหน่อย
ไปอยู่ในเฮียเขาตั้ง
เย็ดไปเอามาไหม
อันนี้
นี่เอาสอนหน่อยมาหนิง
อันนี้เป็น เชฟกระทะเหล็กนี่บ่ติ
ไปเอาจานนี้มาไหม
สอนหน่อยสอนหน่อย
เอาทางตรงใช่ไหม
อ่า อ่า
โอ้ยสุกจะมือ
เร็วๆสิเอาจานมาใส่
ก็สุกไฟเลย
บ่ต้อง บ่ต้องเลย
<laughs>
แบบนี้อ่ะ
ในการ
ยังไม่ได้ถ่ายแม่ครัวเลย
อ่าตายเลย
ไม่ควรอ่ะไม่ควร
ขอยิ้มหน่อย
อืม
หนึ่งสองสาม
นี่ ไม่ค่อยยิ้มให้เพื่อนเนี่ย อืม
ไม่ควรยิ้มไม่ได้ไม่ควรปากห้อย
<laughs>
ปากไม่ควรห้อยยิ้มไม่ได้
กูบอกเรียน
โอ้ยบ่มีเจ้าเป็น
เอามาสอนไม่ยี่นั่งนี่ไหม
จิ้มบอก
โอ้
บ่มีหนวดขวด
มาซิมให้
อันนั้นก็แกอันใบมะงอให้ร้านกินได้จะนอนกับไข่
นะไอ้เหี้ยคือ
อืม
นี่เนี่ย
ตอน
เดี๋ยวไปมองเนาะเกาะหลังมอง
มาพวกเอาทาซิมอ่ะ
อืมเอาครับ
ปลาต้อง
แซ่บบ่ แซ่บอยู่บ่
จางเข้ม
เพลงไหนวะเนี่ย
บอกตามความจริง
มีเมียหรอบ่ไอ้
นี่เห็นกินแซ่แท้
แซ่บจ้า
อืม
อันนี้
อันนี้หนามาที่ครับปฏิ
นี่
ยังน่ะ
แต่ว่าก่อนจะจริงไง
ซิมเนี่ย ซิม
โอ้จิตตาปอกซิมนี่ข้ามไงหวานด้วยโอ้โหเนาะโอ้เห็ดบาทนี้นี่นี่
แซ่บหรือบ่
พอแล้วพอแล้วน้ำตาลก็ต้องเด้อ
เอาซิมซิม
เมียนแล้วไปซื้อหมักพริกไหมวะติ
มาซิมดอกเพื่อพีมือว่าแซ่บ
พอแล้ว พอเบิดสุยางเลย
เอาออกมาดิ
พอเลยไม่ต้องเพิ่มอย่างนี้เลย
ปลาแดกกระแซ่บกว่า
บ่บ่พอแล้วสัน
ไม่ต้องใส่หยังใส่ปากอย่างเดียวโอ
นะซิมกันนะ
ไอ้
เค
อย่ามันอยู่มือใส่
หัวซิมเนี่ย ซอส
บ่
มือขาคอ
ให้มันเนี่ย
เจ้าของ
ของซิมของซิมเนี่ย
ซ่อนไฟเนาะจะมากินยังไง
เปลี่ยนสื่อ
ซิมความยังไงก็หันแน่หมด
สอนไปสอนมัน
ซิมตอนมะเขือกับพริกหยวกแม่นาย
เออ
นี่น่ะ
ใส่หักแตกยังบ่ซิมตอนนั้นเนาะ เออนั่นล่ะ
เดี๋ยวครับซีมือครับ
ตาเก่าให้
พูดลูกกับตัวมือแปะๆอยู่
ว้ายลูกไอ้ว่าใจ
มาเกลียนตัวผู้แปะๆอยู่
โอแกนเชียนะเชีย
เอาซิม โอ้ยแกนซิม
กินเลยกินเลยบ่ลูก
อืมจางเข้ม โอ้แซ่บ โอ้แซ่บ
คิดว่าอีเปรี้ยวเด้ติ
อืมเฮ้ย
พี่น้อง
วิธีการมันก็เป็นเม็ด
นี่ครับ
เมื่อนั้นอีกหนึ่งนะ
สวยครับผม
มันมันกลมๆก็นะ
มันตรงนี้
ใส่ยังไงพ่อ
นี่ดิ
ว่าเมื่อนั้นอีกหนึ่งมาแต่เขา
โอ้ลูกด้วยเชื่อกันเลย
อืม นี่ก็อยากให้ว่ากล้องมาได้หรอก
เอาเฮาบ่ได้ต้องการ
นี่ตัวเมียน้อยนะ
อยู่บ้าน
เอาตัวท้ายเราเลย
ตายแล้ว
เอาตัวกูบ่อันนั้นฮะตัวกูเปิดไฟ
ลืมเขา จะจำหุง
ไม่ได้ตับว่าเมนูปวดปานนะครับ
ภาพแบบกลับมาครับ
เสร็จละ
วันนี้ใครจะจะเมาแล้วล่ะ
โอเคมันเสร็จละ
ได้ที่แล้วล่ะเพราะวันที่เช้า
เอาต้อง เหนียงเนาะบัด
มาหน่อยไม่กิน
เหนียงเนาะอะไรถึงเรียกเนาะบัด
หน่อย มากินถือว่าทุกคน
เอา ตัวเทอันอันนี้เขาทิมบ่นี่
เฮ้ยยัง
เงือดได้บาดนี่
เอาไม่เอาไม่ในถุงเกลือน่ะนั่นในกระป๋องเกลือนี่
เงือดอีป่ะ ผู้นึงเอาใส่นี่ไปเทของกันทิมมา ไงบอกอุ้ยบอกอุ้ยไม่ได้
มันพริกจังเม็ดนั่น
บักพริกนะผู้ทวนครับบักพริกนี่เอารุ่น
เดี๋ยวก็ยิ้มให้วางไว้จะได้
แสบๆเลยนะ
ชมหน้ากัน
เอาเท
ตำยังโอ้ตำส้มตำ
ผมตำครับเมนูปวดปาน
น่ากลัวอยู่นิดๆครับผม สวัสดีครับผม
เลยมันมาจากเสียเพื่อนผลนะตัวมีผล
เมนูปวดปาน ซื้อใส่มาเต็นเว้นยิดเอือไว้ ซื้อหน้าไม้มาต่ออีก ในการนี้มือนี่
จะไม่ยากเลยก็
เดี๋ยวยัง การตำก็ต้องใส่ใจพร้อมครับ
ใส่ยาตำ
ใส่ใจตำ
บ่บ่บ่จมหอบเด้
ใส่เสร็จลงไปครับเปิดไฟไหม
แต่ว่าเอาแต่แนวแปลกๆให้ร้านกินวะ
เปิดไปได้ครับ
ใส่กระปู
อุ้ยกระปูไหม
กินเป็นไงเอ้า ไว้ข่อยนะ
ใส่กระปูดองครับ กระปูดองเอง
ให้ละลายปูดอง
อืม
เค็ม
ทำไมไม่นองกะทำไมไม่นองกะนั่นนะนั่นนะ
ใส่ประกอบครับ
หนังมันอ่ะ
อันนี้มึงเงครับอันนี้ประกอบ แม่ลืมลืมสาวด้วยว่าจะใส่ยังไงบัด
ใส่บักนาว